ต้องเท้าความถึงเรื่องของบรรพบุรุษของเราก่อน เพราะว่าการออกแบบเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยก็คือการโคก หนอง นาเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาใช่ไหมครับ เป็นเรื่องของภูมิปัญญาของคนโบราณในการเลือกใช้พื้นที่ให้เหมาะสม ก็คือในสมัยโบราณเนี่ยเรามีการอพยพถิ่นฐานใช่ไหมครับ ก็คือภูมิปัญญาเหล่านี้ก็คือ ผู้เฒ่าผู้แก่จะรู้ว่าตรงไหนนะครับ จะเหมาะแก่การตั้งหมู่บ้าน ตรงไหนมีโคก ตรงไหนมีหนองมีนา ก็คือเขาจะเน้นก็คือดูธรรมชาติที่เหมาะสม เขาจะไม่ค่อยได้ออกแบบมาก ใช่ไหมครับ เพราะว่าพื้นที่เขาสามารถเลือกได้ เขามีการอพยพไปเรื่อยๆ ในส่วนของคนโบราณเนี่ยก็คือเขาตรงไหนเหมาะเขาก็เลือกได้นะ แต่ทีนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ยุคสมัยเราเนี่ย บางครั้งเราเลือกที่ไม่ได้ ใช่ครับ พอเลือกที่ไม่ได้ เราไม่สามารถเลือกในจุดที่มันเหมาะสมมี มีป่ามีน้ำมีนาที่สมบูรณ์ เราไม่สามารถเลือกได้ ดังนั้นจึงต้องมีการออกแบบ เพื่อ นะครับ เพราะว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเราอยากจะทำเราไม่สามารถอยากไปได้ที่ตรงไหนเราก็ไป ไปยึดของเราไม่ได้ ทุกที่มันมันยุคสมัยคือมันมีโฉนดมีที่กรรมสิทธิ์นู่นนั่นนี่ ดังนั้น ถ้าเราอยากบริหารจัดการในพื้นที่ของเราเองให้เกิดประสิทธิภาพ ให้พออยู่พอมีพอกินพอใช้ ไม่ว่าน้ำท่วมน้ำแล้งก็คือเราสามารถอยู่กับมันได้อย่างเงี้ย มันเลยต้องมีการออกแบบ เพื่อให้เราสามารถบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของตัวเองได้ดี บริหารจัดการน้ำป่าดินอาหารต่างๆ เหล่านี้มันเลย ต้อง มีการออกแบบ นะครับ เราไม่สามารถ ทำ ทำโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนนะครับ เพราะว่า ในหลายพื้นที่นี่ก็ บางบางคนมีพื้นที่ที่ ท่วมตลอดอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ก็ต้องออกแบบให้สามารถมีพื้นที่เพาะปลูกเป็นโคกขึ้นมานะครับ บางบางพื้นที่มีโคกก็คือแล้งไม่มีน้ำเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องออกแบบให้มีหนอง แล้วก็ต้องออกแบบว่า เอ่อจะใช้น้ำเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ จะเก็บน้ำฝนเท่าไหร่ เพื่อเอาน้ำเหล่านั้นมาใช้อุปโภคบริโภคให้เพียงพอตลอดทั้งปี นะครับ มันคือการคิดใช่ไหมครับ คือการ คิดแล้วก็ไปสร้าง แล้วก็สร้างธรรมชาติหรือพื้นที่นั้นน่ะให้มันตามที่เราออกแบบ ไว้ แต่ในโคก หนอง นามันแตกต่างออกไปนะครับ มันมีเรื่องของ ภูมิสังคม ใช่ไหมครับ มีเรื่องของภูมิประเทศต่างๆเข้ามา ดังนั้นการออกแบบโคก หนอง นาเนี่ยจะมีความละเอียด มากกว่า นะครับ อย่างสมมุติว่า พื้นที่ไหนเหมาะกับอะไร เราต้องดูพื้นที่ โดยรอบด้วยนะครับ ดูป่าไม้ในพื้นถิ่นมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมองมองอย่างนั้นออกไป ไม่ใช่ว่า เขาบอกว่าถ้า ถ้าเราพยายามจะควบคุมธรรมชาติฝืนธรรมชาติเนี่ย มันจะต้องลงทุนลงแรงลงทรัพยากรเยอะ เพื่อที่จะสร้างในสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าเรา ออกแบบให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ เราก็จะสามารถใช้ทรัพยากรเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเราออกแบบให้มันเหมาะกับพื้นที่นั้นๆ แล้วก็เรื่องความเป็นอยู่นะครับ ผมเรียกว่าการออกแบบโคก หนอง นามันคือออกแบบพื้นที่ชีวิต เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อ เมื่อจะมาทำโคก หนอง นาผม ที่ผมได้ยินได้รับฟังมาตลอดเนี่ยก็คืออยากเอ้ยอยากมาใช้ชีวิตอยู่ในในจุดนี้ ดังนั้นการออกแบบเนี่ยมันจะไม่ไม่ใช่เหมือนการออกแบบบ้านอะไรทั่วไป มันคือออกแบบพื้นที่ที่เราจะมาใช้ชีวิต เราจะกินเราจะอยู่ เราจะเกษียณอยู่กับมันอย่างเงี้ย ดังนั้นความละเอียดรายละเอียดเหล่านี้มันต้องผนวกเข้ามานะครับ มัน ผมมองว่า มัน ไม่ต้องยึดติดมาก ก็คืออะไรที่เรามองแล้วมันมีความสุข แล้วเรา สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มีความสุข มีกิน มีอยู่ มีใช้ มีเหลือ มีแบ่งปันอย่างเงี้ย ผมว่า ไม่จำเป็นยังยึดติดว่าต้อง ต้องเป็นรูปแบบนั้น รูปแบบนี้ ต้องมีมาตรฐานอย่างนั้นอย่างนี้ ขอแค่เราโอเค โอเคที่จะอยู่กับมัน ผมมองว่ามัน มันคือชีวิตครับ มันคือการออกแบบชีวิตของเราเอง คือการออกแบบบริหารจัดการพื้นที่ นะครับ เรา เราโอเค เราอาจจะได้ยินว่าโคก หนอง นา มันต้องพื้นที่เหมาะที่จะต้องขุดได้อะไรได้ แต่ในความเป็นจริงผมมองมันเหมาะทุกที่แหละ เราสามารถเอา องค์ความรู้แต่ละอย่างเนี่ยไปปรับใช้ให้ประยุกต์ให้เหมาะ กับที่ ได้นะครับ อย่างพื้นที่บางพื้นที่ก็คือ พื้นที่เชิงเขาอย่างเงี้ยมันไม่สามารถขุดให้มีน้ำได้ เราก็ต้องประยุกต์ไปว่า เอ้ย เราจะใช้น้ำอุปบริโภคยังไง อาจจะเจาะบาดาลไหม อะไรยังไงพวกเนี้ยครับ ก็คือเราเราอย่ายึดคำว่า โคก หนอง นา แต่เราให้ยึดแก่นสารว่าโคก หนอง นานี้ที่จะทำเนี่ยเพื่ออะไร เป้าหมายหลักคืออะไร บางครั้งเนี่ยเรายึดคำว่า เอ้ย ต้องมีโคก ต้องมีหนอง ต้องมีนานะ แต่พื้นที่มันไม่อำนวย พอเราทำสิ่งที่มันไม่อำนวยเนี่ยมันก็ต้องลงแรงเยอะลงแรงเยอะเผลอๆไม่ได้ผลด้วย ดังนั้นเราก็คือมองถึงประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้รับเป็นหลักส่วนคำว่าโคก หนอง นาเนี่ยมันก็เป็น เป็นคำที่จะให้คนเข้าใจง่ายๆเฉยๆศาสตร์ทฤษฎีของในหลวง ตั้งแต่ภูเขา แม่น้ำ ลำธารทุกอย่างผมว่าทฤษฎีของในหลวงเราเนี่ยมีครบ เกือบหมดเราสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้เราไม่ต้องหาตำราต่างชาติอะไรให้เรียนรู้มากมายในหลวงได้ทำสิ่งที่เหมาะกับคนไทยไว้แล้ว ศาสตร์เหล่านี้มีอยู่แล้วเราแค่ไปเรียนรู้ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การไปอ่านการไปฟังแต่ก็คือต้อง เอาไปลองทำ กระบวนการเหล่านี้มันจะเกิดการพัฒนาด้วยการลองทำ ทดสอบทำดูแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาที่ในหลวงจะใช้คำว่าอนุรักษ์และพัฒนา ไม่ใช่ว่าเรา เราจะทำแบบการทำเกษตรคือ คือการแบบอะไรล่ะ การปฏิเสธเทคโนโลยีนะอะไรเงี้ยอะไรที่พัฒนาได้ในหลวงก็ทำให้ดูอยู่นะครับ ในหลวงเป็นนักพัฒนาอะไรพัฒนาได้ก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป โดยมีพื้นฐานของความพอมีพอกินของเราเองเป็นหลัก นะครับ
ถ้าเอียงทางนี้เนี่ยดูดูอันนี้ค่อนข้างพื้นที่ค่อนข้างที่แฟลต ก็คือ
มันราบ
อ่ามันราบก็คือระดับระดับระดับคลอง
ใส่ใส่ที่มันเล็งอยู่
ก็เราก็ต้องทำให้มันได้ได้ระดับคลองแบบนี้แหละดู
ก็เหมือนกับเป็นทำเป็นทำนบกันน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าทำนกกั้นน้ำ
โอเคเป็นฝายน้ำล้น
อ่า
เพราะฉะนั้นก็
บล็อกอีกตัวหนึ่ง
เรายิงกล้องแล้วก็เช็คระดับคลองให้ก้นคลองมันเท่ากัน
ครับ
อืม
นะครับ
ยิบจำไว้นะ
กี้ฟังอาจารย์
เพราะว่าเวลาน้ำมันมาปุ๊บเนี่ยถ้ามัน
เดี๋ยว
slope เนี่ยน้ำตรงนี้จะหมดเลย
ครับ
อ่า มันจะไม่เป็นแบบนี้นะมันจะมันจะมาอยู่ทางนี้หมด
ต้องมีฝายบล็อกไว้สักที่หรือสองที่
ใช่ เป็น
อืม
จุดช่วงนี้ช่วงนี้